ฮันคริสเตียน เฮอร์สเตด นักวิทยาศาสตร์ชาวเดนมาร์ก ผู้ค้นพบว่าลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านจะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นรอบลวดตัวนำนั้นในปีพ.ศ. 2363
กิจกรรมสนามแม่เหล็กที่เกิดจากกระแสไฟฟ้า ผ่านลวดตัวนำ จุดประสงค์ สังเกตทิศทางของสนามแม่เหล็กที่เกิดจากกระแสไฟฟ้า ผ่านลวดตัวนำเส้นตรง
วัสดุและอุปกรณ์มี 1. ลวดตัวนำเส้นตรง 2. แบตเตอรี่ 3. เข็มทิศ 4. ผงแม่เหล็กและผ้าพันแผล 5. สายไฟ 6. กระดาษแข็ง 7. สวิตช์ 8. ฐานรองกระดาษค่ะ
ในขั้นตอนแรกเราจะเสียบลวดตัวนำเส้นตรงกับกระดาษแข็ง จัดวางให้ลวดตัวนำเส้นตรงตั้งฉากกับกระดาษแข็ง หลังจากนั้นเราจะเสียบปลายทั้งสองฝั่งของลวดตัวนำเส้นตรงกับแบตเตอรี่ แล้วเปิดสวิตช์ต่อขั้วบวกไว้ด้านบนขั้วลบไว้ด้านล่าง ดังนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านจากบนลงล่างค่ะ
หลังจากนั้นเราจะเปิดสวิตช์แล้วเราก็จะโรยผงเหล็กลงไป เรามีคำถามค่ะ เมื่อเปิดสวิตช์แล้วเราโรยผงแม่เหล็กรอบๆลวดตัวนำเส้นตรงที่มีกระแสไฟฟ้าผ่าน ผงแม่เหล็กจะเรียงตัวกันอย่างไร ให้ทุกคนลองคิดดูนะคะ
ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะโรยผงแม่เหล็กรอบๆกระดาษตัวนำค่ะ จากนั้นเคาะกระดาษจนกระทั่งผงแม่เหล็กเรียงตัวกันเป็นแนว ถึงตอนนี้ทุกคนสังเกตเห็นแนวการเรียงตัวของผงแม่เหล็กมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ต่อไปนะคะ เราจะทำการปิดสวิตช์ ต่อไปจะเป็นการนำเข็มทิศลงไปวางบนกระดาษแข็ง ตามแนวการเรียงตัวของผงเหล็ก ทีนี้เราจะทำการเปิดสวิตช์ ทุกคนคิดว่าวางเข็มทิศบนกระดาษตามแนวเรียงตัวของผงเหล็ก ณ ตำแหน่งต่างๆ และเปิดสวิตช์ เข็มทิศจะวางตัวอย่างไร
ทุกคนคงได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ การเรียงตัวของเข็มทิศเนี่ย มีลักษณะดังนี้ ซึ่งเขียนแนวทางการเรียงตัวได้ดังนี้ค่ะ
ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ